หมูเฮ้ยแกหมู แกหมูแกหมู พามาเก็บผักพาไอ้แจ็คมาเก็บผัก เอ้าเอ้า หืมแกหมูแม่นะฮะอะตุ่มตุ่มตุ่ม <laughs> โอ้ย เฮ้ยมักย่องคักลูกข่อยเด้ ถ้าลูกชายข่อยมักย่องมักย่องพี่น้องพนักพนักงายทองปังงาง เดี๋ยวแม่จะพาเข้าป่าเออเดี๋ยวแม่จะเข้าป่าแล้วหนูนอนอยู่ตรงนี้เด้อ โอเคไหม แล้วแม่อยู่ตรงนี้นะแม่จะเข้าป่าแล้วนะ แม่ไปหาเห็ดเด้อเห็ดไว้เจอไว้เมื่อวานนี่เยอะเลย ไปหาเห็ดเข้าป่าแล้วข่อยเนี่ย ต้องเข้าทุกวันนะเห็นไหมขนาดเข้าทุกวันเห็ดมันก็เกิดทุกวันเด้ หาพ่อได้มาเก็บไว้พี่น้องหาแล้วก็มาเก็บใส่ถุงไว้นะ แช่แข็งนึ่งทำให้สุกก่อนนะ นึ่งหรือต้มก็ได้เออแล้วเราก็ใส่ถุงไว้เนาะ เอาไว้กินหน้าหนาวพ่อได้แก้ขัดอยู่เด้อพี่น้องบ่พ่อได้ซื้อเขานะ เรามีเยอะแล้วก็ <coughs> เก็บไว้กิน เพราะว่าบ่มีคนไทยแถวนี้เลยพี่น้องเพราะว่าบ่ได้หานะ <laughs> ไม่เพื่อนคนไทยดอก ฉันก็หากินของฉันน่ะเอออะอยู่ผู้เดียว เอ้า อยู่กับลูกชายสองคนนี่ไงเออสองตัวไม่ใช่สองคนสองตัว ได้ไปเหี่ยวใส่ได้ลูก ดอกไอ้นั่นแน่ทานตะวันกัดกินหมดแล้ว กินดอกทานตะวันเฮี้ยนเลยน่ะ ฮะ เสียงไผวะ เสียงแมวนั่นน่ะได้ยินเสียงแมว หากินหญ้านั่นน่ะ แดดบ่มีดอกพี่น้องมื้อนี้ครึ้มครึ้มมืดครึ้ม ฝนน่ะตกทุกวันทุกคืนเมื่อคืนก็ตกเด้มันตกมันก็หนาฝนเนาะตกเป็นเดือนแล้ว แต่วันนี้น่าจะตกอีกนั่นนี่ครึ้มมากเลย เห็ดคงจะบานเต็มป่าแล้วท้ายป่าโน้นเมื่อวานไปเจอไว้น่ะ น่าจะหมกทีนี้เอามาหมกกินบ่กลับบ้านเมืองไทยพี่นั่ง พี่สะใภ้เขาหมกให้กินแซ่บแซ่บพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเห็ดไอ้นี้เห็ดขอนขาวมันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เออคิดถึงบรรยากาศ พุ่น นั่งถ่าลูกกันบัดนี้ <coughs> พาลูกมาขี่มาเหี่ยว บรรยากาศบ้านป่าอเมริกา อยู่ผู้เดียวตามเคย ไอ้หมูน้อย ไอ้หมูน้อยมามีมานี่มายุกมาเยว พ่อได้หยอกพี่น้องมีหมาพ่อได้หยอกเป็นหมู่ แม่กลับบ้าน10 กว่ามื้อ อยู่ก็พอกลางเว้นบ่ได้ออกแล้วเพราะว่าพ่อใหญ่แกไปทำงานไงแกก็ไม่ได้ปล่อยเขา นอกจากแกเลิกงานก็ประมาณ3 โมงเย็นน่ะเนาะ เขาถึงได้ออกมาเล่นนะเหงาว่าสั่นเพิ่นว่ามันฮ้องหาข่อยน่ะเนาะพี่น้องเนาะลูกข่อย มันติดคนเนาะหมาก็เลยมันก็ฮ้องหาแต่เอ้าเห็นไหมล่ะถ้าอยู่บ้านกับแม่อย่างนี้แม่พาออกมาทุกชั่วโมงอะนะ ทุกชั่วโมงก็ว่าได้ ถ้าข่อยง่วงนอนถ้าเข้าอยู่ในบ้านถ้าฉันง่วงนอนฉันก็จะพาหมาออกบ้าน เออ ถ้าเบื่อหรือเหนื่อยหรือง่วงฉันก็จะออกมาเดินเล่นฉันนะ เอากินอีหยังไปทั่วเรากินหากินผักกินหญ้าไม่สบายท้องเหรอลูกหรือไง หากัดดอกทานตะวันมุนเบิดดอกทานตะวันแม่เยอะๆสูงๆมันกัดกินหมดเลยพี่น้อง <laughs> ไอ้แก้หมูนี่แม่ไอ้แก้หมู แก้หมูแก้หมูโอ้หญ้ามางามเถอะละ แต่มันมีข้วยมีงัวมาเต่านี่คือสิเบิดคักเลยนี่งามคัก ไอ้หมีขาวไอ้หมีขาวสองตัวแม่นี่หมีเช้าเช้านี่ ไอ้หมีเช้าเช้าจอได้แตก แตกหมู แล้วต้องปล่อยเด็กพวกนี้ไว้ตรงนี้เดี๋ยวแม่จะเดินเข้าป่าแล้วทีเนี้ย เอา ค่อยสิเข้าป่าไปเก็บเห็ดแล้ว เอออากาศหนาวหนาวพร้อมได้นี่หนาวหนาว หนาว มันอยู่กับป่าแหละเนาะอากาศมันก็หนาวอะพี่น้อง หน้าร้อนนี่แทบสิบ่มีแล้วข่อยนี่ อ้าว แก้วหมูแก้หมูแก้หมูแก้หมู <laughs> ก็มันน่ารักไงเราก็เลยพูดเล่นกับมันนะไอ้แจ็คน่ะ เดี๋ยวพี่ มองไม่เห็นไอ้นั่นเลย มองไม่เห็นวัวเลย วัวไม่เห็นเลย เพราะว่าใบไม้ ไอ้ต้นไม้มันครอบคลุมเบิดแล้วบ่เห็นดอก ถ้าหน้าฤดูนี้มันมองไม่เห็นนะ อ้าว ดอกอีหยังสีส้มๆ คืองามแท้ ฉันทำลายมันทิ้งตั้งเยอะ มันไม่นึกว่ามันจะสวย เออ สวยนี่หว่า เมื่อวานนี้ถ่ายไอ้แอปเปิ้ล แต่กดผิดก็เลยไปลบคลิปเลยเมื่อวานนี้นะ ไปดูใหม่ดีกว่า ดูแอปเปิ้ลใหม่ดีกว่า โอ้ ดกแท้ๆ โอ้ พุ้น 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 ต้นพุ้นก็ดกซ้ำเด้ พุ้นน่ะพี่น้องนะ เออ ถือว่าดกเติบอยู่ได้นี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นก้อน เป็นก้อนอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวลมมา ลมมามันก็ร่วงเยอะเติบคือกันนั่นแหละ ร่วงเยอะอยู่นะ เมื่อวานเก็บไป 10 กว่าหน่วยมันร่วงนะ นี่เห็นบ่ แค่เขียวแค่เขียว แอปเปิ้ล อร่อยมากเลยนะ ต้นนี้มันจะเปรี้ยวอมหวานละ ค่อนข้างหวานหลายกว่าหั่นนะ แซ่บแซ่บนี่เห็นบ่ บักแอปเปิ้ลแซ่บเนี่ย พุ้นนะ โอ้ อ้าว เอ้า อีหยังมันคือหล่นอันนี้ซั่นเนี่ย <laughs> แอปเปิ้ลปานว่าจับวาง ผู้ใดละเอามาวางไว้นี่ มันร่วงนะ มันหล่นใส่นี่คักแท้ ถืกหมอเจาะเถอะเบิ่งกะดู ว้าย น่าจะเป็นไอ้นั่นนะเนี่ย น่าจะเป็นไอ้กระรอกมาวางไว้บ่ เนาะ สงสัยกระรอกเอามาวาง กระรอกกระแตหลาย พี้หล่นหลายเติบเด้อเนี่ย ไปกินกับเกลือก็แซ่บตั๊ว เอ้ย พี้น่ะหล่นหลายเติบอยู่พี้ แอปเปิ้ล ก็ไปดองไปแดงเฮาหั่นบ่ดองเฮา เห็นบ่ โอ้ มันหล่นหลาย แต่อย่าหล่นหลายหลาย ข่อยเสียดาย <laughs> อย่าร่วงเยอะหลาย ข่อยเสียดาย พุ้นน่ะ เอามากองไว้เบิ่งดู เอาพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เมื่อวานก็เก็บไปกำหนึ่ง สองกำมันตั้งเมื่อวาน เห็นบ่ เออ มันหล่นหลาย ไปกินกับเกลือได้ตั้ง ไปตำก็ได้เนี่ย แอปเปิ้ล อย่าหล่นหลาย มันแฮงเสียดายอยู่ โอ้ ผีหล่นหลายเติบอยู่เด้ แรงลมน่ะเนาะ มันก็ร่วงติ <coughs> เฮ้ย เฮ้ย เอา นี่แหละอากาศแนวนี้แหละเฮ็ดให้บ่สบายพี่น้อง จามปิ้งปิ้งปิ้งเขาแล้ว